ดีค่ะ วันนี้พามาดู การดูแลอ่างบัวของเรานะคะ อ่างแรกเลยเนี่ยเป็นอ่างบัวหลวงค่ะ บัวฉัตร จะมาเริ่ม เด็ดใบแก่ใบเสียนะคะ การเด็ดใบก้านของเขาค่อนข้างแข็ง ใช้วิธีจับโยกค่ะ จับโยกให้เอียงนะคะ ก็จะหลุดออกมาจากตัวกอบัวเลยค่ะ ทุกท่านชมตามไปต่อเนื่องเลยนะคะ นอกจากว่าเราจะเด็ดใบ ก้านบัวแล้ว เราก็ยังต้องเก็บ สาหร่ายกับหอยตัวเล็กๆทิ้งด้วยนะคะ รวมทั้ง เกี่ยวกับสาหร่ายที่เราเอาโฟมมาปิดเพื่อไม่ให้สาหร่ายเจริญเติบโต ถ้าหาก มีจำนวนน้อยแล้วเราก็เอาโฟมออกไปทิ้งด้วยค่ะ ส่วนหอยเราก็ไปปล่อยไปทิ้งตรงริมคลองริมสระหรือว่า บริเวณด้านนอกที่มันมี พุ่มไม้ต้นไม้ค่ะ ของ เมล็ดบัวนะคะที่แก่แล้วเนี่ยอยู่ในฝัก สามารถนำไปเพาะแล้วก็ปลูกเป็นต้นใหม่ได้อีกนะคะ ช่วงนี้นกเขาจะร้องอยู่ตลอดเลยนะคะ มีนกค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วเป็นช่วงหลังฝนตกด้วยนะคะ นี้หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะสังเกตว่า ดูสะอาดตามากขึ้นนะคะ เพราะเราเก็บสาหร่ายหอยออกไปหมดแล้วนะคะ รวมใบเสียใบเน่า ใบแก่ต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลในประจำวันที่เราจะต้องคอยดูแล ดอกบัวหลวงบัวฉัตรในอ่างของเรา บัวในอ่างบัวของเราก็จะได้เจริญเติบโตงอกงามได้สมบูรณ์ดีขึ้นค่ะ นะคะก็จะเจอลักษณะใบเขาผิดรูปค่ะ เป็นลักษณะพับ น่าจะเป็น ใบที่เป็นแบบหนอนพับใบอะค่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็เด็ดทิ้งนะคะ ทำนองเดียวกันค่ะ อ่างนี้เราก็เก็บสาหร่ายหอย ทิ้งด้วยนะคะ ใบเสีย ใบเสียหรือใบเหลืองใบเน่า ก็เอาออกด้วยค่ะ